สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ เป็น episode ที่ สาม ครับ ก็มาที่บึงหนองบอนแถวบ้านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องรถอีกครั้งนะครับ เป็นรถ Volkswagen ที สี่ วี อาร์ ซิก นะครับ วี อาร์ หก นะครับ เป็น Generation ที่ สี่ ของรถ Volkswagen นะครับ วันก่อนได้พูดถึงไปแล้วว่ามี ที หนึ่ง นะครับ นะครับ แล้วก็ ที สอง นะครับ เป็นหน้า V หน้าแตงโม แล้วก็ ที สาม ที่คนเขาไปแต่งเป็น camper van สวยๆกัน เป็น โฟร์ wheel บ้างนะครับ เป็น ทู wheel บ้างนะครับ โดยทั้ง สาม รุ่นเนี่ยมีเครื่องอยู่ด้านหลังนะครับ ที สาม เองจะเป็นลักษณะของการสมบุกสมบันหน่อย คนจะไปใส่ล้อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ทำหลังคาเป็น rooftop pop up นะครับ ในเมืองนอกเอง ในยุโรป ในอเมริกา ในเมืองไทยเองก็มีกลุ่มมีก้อนที่รวมตัวกันเอารถ ที สาม นะครับ ไปทำเป็นรถ camper van นะครับ ซึ่งในราคาปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ สำหรับผมเองก็คงแตะไม่ไหวนะครับ เราเกษียณอายุแล้ว ก็เลยมองว่า ที สี่ นะครับ น่าจะเป็นรุ่นที่เหมาะสม แล้วก็ถูกเงินในกระเป๋านะครับ โดยประสิทธิภาพและสมรรถภาพของรถก็เพียงพอต่อความต้องการของเรานะครับ วัตถุประสงค์ก็คือจะมีพาหนะอันหนึ่งคันหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่จะพาเราไปเที่ยว โดยที่เมื่อไปเจอสถานที่เที่ยวที่อยากจะพักผ่อนอยากจะนอนนะครับ หรือวิวสวยๆ ไม่อยากไปนอนโรงแรมนะครับ ก็สามารถนอนได้เลย แต่ถ้าเกิดสะดวกสบายมีโรงแรมเราก็เข้าไปนอนในโรงแรมดีกว่านะครับ ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายกว่านะครับ แต่รถคันนี้เองก็ทำมาเพื่อตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัย การหลบภัยนะครับ การเดินทางทันทีนะครับ การ move การขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็การไปจอดในตำแหน่งที่สวยงามที่สวยแล้วเราอยากจะดู เราอยากจะอยู่นะครับ แล้วก็ซึมซับบรรยากาศตลอดทั้งคืนทั้งวันนะครับ ก็สามารถที่จะไปได้สะดวกสบาย แล้วก็ยังสามารถนำรถคันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปทำงานนะครับ แต่ในปัจจุบันก็ทำงานแค่ สอง วันต่อสัปดาห์เป็นที่ปรึกษานะครับ ก็ขับไปจากบ้านไปที่ทำงานที่จากสวนหลวงรเก้านะครับ ตรงตรงข้ามสวนหลวงรเก้าไปสินสาครนะครับ นิคมอุตสาหกรรมสินสาครที่ใกล้ๆมหาชัย ก็ประมาณ ห้าสิบ กิโลไปกลับ ก็ร้อยกิโลนะครับ ไป ห้าสิบ กิโลกลับ ห้าสิบ กิโลขึ้นทางด่วนนะครับ ก็เลยทำให้รถค่อนข้างไม่ติด ก็กินน้ำมันน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ยังกินอยู่นะครับ ตกกิโลละ ห้า บาทกว่าๆนิดหน่อยนะครับ ไปกลับ ร้อย กิโลก็วันละ ห้าร้อย บาท อันนี้ไปทำงานนะครับ แต่เวลาไปเที่ยวเองเราก็สามารถตียาวๆได้นะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ บาทเศษๆจนถึง ห้า บาทเศษๆแล้วแต่กรณีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของรถนะครับ ที่ต้องแลกมาด้วย ด้วย ค่าใช้จ่ายนะครับด้วยค่ารถค่าน้ำมันนะครับแต่รถเองมูลค่ามันไม่สูงถ้าเกิดเทียบกับตอนที่ ที่ออกใหม่ๆนะครับกับราคารถใหม่ๆในปัจจุบันก็จะถือว่าราคาถูกลงไปเยอะนะครับไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั้งต้นในตอนขายเลยนะครับ เราก็ได้รถมาก็ถือว่าในส่วนนั้นก็มาชดเชยโดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่ารถแต่ก็มาเสียเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางก็เหมือนเราไปเที่ยวทั่วไปอะครับเราก็ต้องมีจ่ายค่าเครื่องบินค่ารถค่าน้ำมันค่ารถทัวร์รถไฟอะไรอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของค่าเดินทางนะครับที่เราจะเอาไปใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆครับของรถที่เรียกว่า ที สี่ นะครับปัจจุบันมีถึง ที ห้า ที หก แล้วก็จะมีระบบไฟฟ้ามากขึ้นมีระบบอำนวยความสะดวกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ คอมพิวเตอร์ในการตรวจจับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับซึ่งผมเองไม่ได้สนใจอะไรมากมายขนาดนั้นไม่ได้ต้องการขนาดนั้นเราต้องการแค่ รถยนต์ที่มีสมรรถภาพสมรรถนะที่ดีนะครับมีมีประสิทธิภาพที่ดีสามารถนำเราไปยังจุด เอ ไปจุด บี ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ ไร้กังวลนะครับอาจจะมีบ้างรถอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็มีเรื่องของการต้องบำรุงรักษาให้ให้ตรงตามตามเวลาที่กำหนดนะครับอันนี้ก็ก็แล้วแต่ ใครจะดูแลทั่วถึงหรือก็ไปเจอช่างที่ที่ชำนาญหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ อยู่ที่แต่ละคนนะครับแต่แต่ละคนที่ในการ ติดต่อนะครับแล้วก็ประสานงานหรือทำความรู้จักกับช่างให้เยอะเข้าไว้ก็ดีนะครับ ส่วนหนึ่งวันนี้ก็จะมานำเสนอให้เห็นภาพรถนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับใน อี พี สอง นี้มีคนมาดู สองพัน กว่ารายนะครับก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมานะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราให้ผมได้ทำต่อไปนะครับก็จะเอามาเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้จะพาชมรอบๆรถเลยละกันนะครับ รถคันนี้นะครับก็จะมีถ้าเกิดด้านหน้านะครับก็จะเห็นเป็น ทรงแบบนี้เราเรียกว่า ที สี่ หน้ายาว นะครับเป็น ที สี่ วี อาร์ หก หน้ายาวนะครับ นะครับจะมีโลโก้ Volkswagen นะครับแล้วก็ วี อาร์ หก นะครับ สังเกตด้านหน้าก็จะยาวหน่อยนะครับ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยรถแต่ละคันไม่เหมือนกัน ของผมเองรถคันนี้เนี่ย เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้า ครับผม แล้วก็สาเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถพับลงไปอย่างนี้ได้เลย พอพับไปอย่างนี้ได้เนี่ย ตอนแรกกะจะเป็นเบาะหมุนนะครับแต่เบาะหมุนเนี่ยเมืองไทยยังยังทำ ลำบากนะครับมีส่วนใหญ่จะเป็นเบาะเดียวเบาะตัวเดียวนะครับเบาะสองตัวเนี่ยจะเป็นหมุนค่อนข้างยาก ก็ในเมืองนอกก็มีแต่ราคาค่อนข้างแพงนะการนำเข้าคงจะลำบากนะครับแล้วเสียภาษีคงจะสูง ก็เลย ไปเจอเบาะ แบบนี้มานะครับ ก็สามารถที่จะวาง นั่งนะครับแล้วก็ ดู คุยกับคนด้านหลังได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งพับเบาะบ่อยๆ ปกติเตียงนอนเนี่ยผมจะพับได้นะครับ พับเป็นแบบ นั่งก็ได้ นอนก็ได้นะครับ แล้วก็มีโต๊ะมี แอร์นะครับ ตรงที่นั่งก็เป็น captain seat มีที่เท้าแขนนะครับ แล้วก็มีโต๊ะ เป็นตู้ทำกับข้าวนะครับ มีที่ วางจักรยาน มีระบบไฟนะครับ ระบบไฟที่อยู่ด้านในนะครับ ระบบไฟมีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นอำนวยความสะดวกนะครับ มีพัดลม มี air condition นะครับ แอร์นี้เป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับ สองพันหกร้อย บี ที ยู ประมาณนี้ผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่เป็นด่านด้านล่างนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้ได้ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ พัน พันยี่สิบสี่ วัตต์หรือไงเนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ในรถเองก็พยายามติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้สบายๆ มีที่นอน มีที่นั่งนะครับ ปรับเป็นที่นั่งได้นะครับ มีชั้นวางของนะครับ อยากจะกินอะไรก็ cooking เองได้นะครับ มีเตา มีไฟหัวเตียงนะครับ มีวิทยุเครื่องเสียงนะครับ ตกแต่งตามความพอใจความต้องการของเรา มีโต๊ะทำงานตรงนี้เอาเก้าอี้มาตั้งนะครับ แล้วก็กางเป็นโต๊ะทำงานได้นะครับ โต๊ะนี้ก็สามารถยกออกมาเวลาไปแคมป์ที่ไหนก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในรถก็ออกมาข้างนอกก็เอาโต๊ะนี้ออกมากางข้างนอกได้ มาต่อข้างนอกได้ จักรยานก็เป็นจักรยานพับซึ่งสามารถเอาไปปั่นที่ไหนก็ได้ นะครับ มี awning ก็จะมี awning ด้วยนะครับ ผมก็จะนั่งอยู่ข้างๆรถนี้ประจำ นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ ตัว รถที่ทำไว้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน ครับ episode นี้ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามต่อไปใน อี พี หน้านะครับ อี พี ที่สี่นะครับ ก็จะมาเล่าลงรายละเอียดลงไป อาจจะเป็นเรื่องเครื่องนะครับ เรื่องเครื่องยนต์ เรื่องช่วงล่างนะครับ แล้วก็เรื่องของการตกแต่งภายในในลำดับต่อไปครับผม แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ